รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับที่เราสนทนาอยู่กับผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุข ห้าสิบ ปีการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กับการเดินหน้าโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตองจังหวัดภูเก็ต พบกันช่วงหน้าครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่ พ่อเราใช้บริการบ่อย ขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรมบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ณ รีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับ รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ ที่เรายังอยู่กับผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย คุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุข ห้าสิบ ปีการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กับการเดินหน้าโครงการทางพิเศษ สายกระทู้ป่าตองจังหวัดภูเก็ต วันนี้เราก็จะมาสนทนากับท่านผู้ว่าต่อนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติทางรายการ
ครับ
Thailand Today นะครับ ก็โครงการ ทางพิเศษสายกระทู้ป่าตองเนี่ยมันมี สองส่วนก็คือเป็นทางยกระดับแล้วก็เจาะอุโมงค์เข้าไป
ใช่ครับทางที่ไอ้เฟสหนึ่งคือทูป่าตองเนี่ยนะครับมันเป็นทางด่วนสายแรกของการทางพิเศษ และเป็นทางด่วนสายแรกของคนภูเก็ตนะครับ
ครับ
เป็น ทางด่วนที่วิ่งผ่านอุโมงค์ที่มีขนาดใหญ่มากนะครับมี diameter ประมาณมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบเจ็ดเมตรนะครับสาเหตุที่อุโมงค์ใหญ่เพราะว่าเราก็ต้องการให้
ครับ
ให้มอเตอร์ไซค์สามารถวิ่งเข้าไปได้
ให้มอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์มีส่วนร่วมด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยตัวดีเลยเวลาลงภูเขาแล้วมันลื่นนะครับ
ครับ ครับ
เราก็อยากจะรักษาชีวิตเขาไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ ค่าผ่านทางก็ไม่แพงนะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับประมาณสิบห้าบาทนะครับรถยนต์ประมาณสี่สิบนะครับ
ครับ ขั้นตอนที่ทราบว่าตอนนี้ก็มีการว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาแล้ว
ครับเราจ้างที่ปรึกษามาช่วยทำเรื่องของการ ทำ Public Hearing
ครับ
การคัดเลือกเอกชนมาร่วมทุนนะครับปัจจุบันก็มีการดำเนินการอยู่
ครับ
ก็ได้มีการทำ Market Sounding ไปเมื่อตอนต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ กรอบเวลาที่เราวางไว้นี่หกร้อยวันเนี่ยท่านในการศึกษาตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับคืออย่างนี้ครับ หกร้อยวันเนี่ยคือแม็กซิมัม นะครับแต่ผมตั้งใจจะทำให้มันสั้นกว่านั้น ตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ในช่วงของการคัดเลือกเอกชนมาร่วมทุน
ครับ
นะครับ
เรียกว่าระบบ พี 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 ถูกไหมท่าน
พี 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 เป็น พี พี พี
ครับ
เราคาดว่านะครับไม่เกินสามเดือนเนี่ยเราจะทำ อาร์ เอฟ พี หรือเรียกว่า ที โอ อาร์ เสร็จ
อืม
เสร็จแล้วก็จะขาย
ในวันนี้เปิดให้ให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนเลย
ผม อ่าผม เป็น Market Sounding ก็คือฟังเสียงประชาชนก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวพอฟังเสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็จะ ทำเป็น final แล้วประกาศขายซองนะครับ
ครับ
ซึ่งเราคาด
สักช่วงไหนท่านนะ ประมาณ
จะขายซองประมาณอีกประมาณไม่เกินสามเดือนเนี่ยครับจะขายซองแล้ว
อ๋อครับ
พอขายซองปุ๊บให้เวลาอีกประมาณสักสามหรือสี่เดือนในการเตรียม เตรียมเทนเดอร์ในการยื่น ซึ่งถ้าเป็นไปตามแผนผมคาดว่านะครับ ภายใน quarter แรกของปีหก หกหก
อืม
เราจะได้ตัวผู้ร่วมทุน เริ่มก่อสร้างเลยแล้วสามารถดำเนินโครงการเฟสหนึ่งได้เสร็จ ภายในปีเจ็ดสิบที่เราวางแผนเอาไว้นะครับ
งบประมาณโครงการทั้งหมด ทั้งทางยกระดับและขุดอุโมงค์ แล้วเสร็จทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะ
ประมาณ แปดพันล้าน นะครับ
แปดพันล้าน
แล้วก็มีค่าเวนคืนอีกประมาณ หกพัน
ครับ
นะครับ
ค่าเวนคืนเนี่ยรัฐต้องรับผิดชอบกรรมสิทธิ์ที่ดินทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ครับถือว่าในส่วนที่ภาครัฐต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ
เอกชนรับผิดชอบอะไรบ้างการลงทุน
เนี่ยค่าลงทุนในส่วนที่เป็นเรื่องของตัวโครงสร้างที่เป็นงานโยธา
ครับ
นะครับแล้วก็การให้บริการประชาชนก็คือการ operate
ออกแบบด้วยนะท่านนะ
ออกแบบด้วยครับทุกอย่างครับ
ออเปเรตทั้งหมด
ใช่ครับ operate เป็นระยะเวลาสามสิบห้าปี
สัญญา สามสิบห้าปีระบบพี
ใช่ครับ
พี พี
ใช่ครับ
แล้วก็เอกชนเป็นผู้จัดเก็บรายได้ค่าผ่านทางทั้งหมดนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขานับหนึ่งตอนไหนที่จะจัดเก็บ
นับหนึ่งตอน เอ่อนี้ฮะ สัญญาสัมปทานสามสิบห้าปี
ครับ
นะครับ ก็นับหนึ่งที่ปีที่ศูนย์นั่นแหละแต่ว่าถ้าเขาสามารถสร้างเสร็จเร็ว
ครับ
เขาสามารถเริ่มเก็บค่าบริการได้เร็ว เพราะฉะนั้นสามสิบห้าปีคือเบ็ดเสร็จ
ครับ
เสร็จเร็วก็เก็บเงินได้เร็วเสร็จช้าก็เก็บเงินได้ช้าอันนี้เป็นเป็นความสวยงามของ พี พี ฮะเป็นการกระตุ้นให้เอกชนลงทุนให้เต็มที่แล้วก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่
ครับ โครงการลงทุนทั้งหมด แปดพัน ล้านที่ท่านบอก
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวกับการเวนคืนนะท่านนะ
ไม่เกี่ยวครับใช่ครับ
ครับ ทีนี้ ระยะเวลาก่อสร้างกี่ปีที่เรา
สี่ปีครับ
สี่ปีเสร็จเลย
สี่ปีเสร็จครับ
ใช้ได้เลยนะท่านนะ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนครับว่าถ้าเราเริ่มก่อสร้างได้ภายในปีอ่า หกหก
ครับ
ผมคิดว่าโครงการนี้จะสามารถเปิดให้บริการได้ภายในปีเจ็ดสิบ นะครับ
ปีเจ็ดศูนย์นะท่าน
ปีเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบ
ครับที่เดย์เปิดได้แน่นอนปีเจ็ดศูนย์
ครับ
เผื่อแล้วนะท่านนะเนี่ย
ผมไม่เคยเผื่อครับผมจริงเป้าไม่เผื่อเลยก็คือต้องให้ได้เจ็ดสิบนะครับ
ครับ ครับไม่เกินเจ็ดศูนย์นะท่านนะ
ใช่ครับ
ที่ท่านบอกว่าเก็บค่าผ่านทางเมื่อกี้เก็บจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์สิบห้าบาทแล้วรถยนต์ปกติแล้วท่าน
สี่สิบครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทใช่ครับ
รถใหญ่วิ่งได้ไหมท่านนะ
ได้ครับได้ครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นครับ
ครับ ก็เข้าอุโมงค์ได้ปกติ
ใช่ครับได้ครับ
รถบัสรถโดยสารทั้งหมด
เราทำเลนกว้างได้ครับได้หมดครับ
นักท่องเที่ยว ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยเศรษฐกิจก็จะได้เติบโตขึ้นนะท่านนะ
ใช่ครับ ครับก็ ใช่ครับในเรื่องของเศรษฐกิจผมเรียนอย่างนี้ครับว่า เมื่อประมาณในเดือนมกราเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันเป็นช่วงที่ การทางเนี่ย ได้รับการร้องขอมาจากจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ
ครับ
คืออย่างนี้ครับว่า ทางด่วนในภูเก็ตมันจะมีอยู่สองเฟส
อืม
เฟสแรกคือเฟสเฟสที่ผมพูดมาเนี่ยโครงการที่เริ่มมาตั้งแต่ปีห้าสามเนี่ยนะครับ
ครับ
สี่กิโลนะครับกำลังก่อกำลังอยู่ในชั้นขั้นขั้นการหาผู้ร่วมทุนผู้ก่อสร้างอยู่ เฟสสองที่เป็นดำริของทางกระทรวงคมนาคมก็คือ ทำทางด่วนทำมาแค่สี่กิโล ก็ทำต่อเข้าไปเลยจากอำเภอกระทู้เนี่ยวิ่งเหนือขึ้นไปถึงสนามบิน
สามสิบกิโลเลย
สามสิบกิโลเลยนะครับ
ครับ
ก็คือ vision ของทางกระทรวงคือว่า ในเมื่อประชาชนเขาลงจากสนามบินมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ ถ้าจะเข้ามาที่หาด ป่าตองซึ่งเป็นหาดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจมาก
หรือว่าเป็นแลนด์มาร์กนั่น
เป็นแลนด์มาร์กเลยครับ
ครับ
ซึ่งทำให้ ปกติเราก็วิ่งเส้น สี่ศูนย์สอง ทั่วไปซึ่งเป็นรถติดรถติดมหาศาลนะครับ
อืม
ทางกระทรวงก็บอกไหนๆก็จะทำทางด่วนทะลุจากกระทู้ป่าตองทำไมไม่เอาจากสนามบินที่กระทู้ด้วย
ครับ
ก็เราเพิ่งได้รับโครงการมาจากทางกระทรวงนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันปีหกห้านะครับ
ครับ
ภูเก็ตก็เลยแจ้งมาที่ที่การทางครับว่าเป็นไปได้ไหมที่ทำให้เฟสสองกับเฟสหนึ่งเสร็จพร้อมกัน คือในปีเจ็ดสิบ
อืม นะครับ
ใช่ครับ
อืม
มันเป็น request ที่ challenge มากนะครับสำหรับการทางพิเศษครับ
ครับ
เพราะที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นครับว่าเฟสหนึ่งใช้เวลาประมาณแปดปี ในการเริ่ม เริ่มศึกษา จนกระทั่งถึงครม.อนุมัติใช้เวลาแปดปีนะฮะ ด้วยสิ่งที่ทางทางจังหวัดภูเก็ตขอมาเนี่ยเขาขอใช้เวลาจากแปดปีเหลือแค่สองปีก็คือผมจะต้องถ้าจะให้เสร็จเปิดปีเจ็ดสิบพร้อมกับเฟสหนึ่งเนี่ยแปลว่าภายในสองปีเนี่ยผมต้องศึกษาเสร็จ เข้าครม.ให้ได้นะครับภายในปี หกเจ็ด
เฟสสองที่
ใช่
จากกระทู้ที่ไปสนามบิน
ใช่ต้องให้ต้องครม.
สามสิบกิโลเนี่ยท่านนะ
ต้องอนุมัติภายในปีหกเจ็ด แล้วผมใช้เวลาประมาณ
ครับ
สามปีก่อสร้าง
ครับ
ก็เสร็จพร้อมกัน
จริงๆเราสามารถทำคู่ขนานกันได้ท่านนะนะครับ
ทำต้องต้องรอต้องรอครม.อนุมัติก่อนมันมีขั้นตอนตามตามกฎหมายที่ต้องเดิน ผมว่าส่วนหนึ่งที่ภูเก็ตขอเรามาส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับว่าจังหวัดภูเก็ตเขาแจ้งว่า ตอนนี้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยได้สมัคร เป็นเจ้าภาพงาน World Expo ปี สองพันยี่สิบแปด ก็คือจะเปิดอ่า ไอ้ Expo World Expo เนี่ยจะเปิดในปีสอง สองห้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เขาก็อยากให้โครงสร้างพื้นฐานของภูเก็ตเนี่ยมีความพร้อมในปีเจ็ดสิบ
อืม
เพื่อจะได้มีโอกาสในการที่ได้เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ซึ่งการที่ภูเก็ตได้เป็นเจ้าภาพเนี่ย มันก็เป็นผลดีกับทั้งจังหวัดและกับประเทศไทยนะเป็นการ reboot เศรษฐกิจให้กับประเทศนะครับ
มันก็เป็น timing ที่ดีนะฮะเพราะว่ามันหลังจากโควิดด้วยประเทศก็เปิดแล้วสถานการณ์ก็เป็นปกติแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ระบบสาธารณูปโภคตรงนี้ infra ตรงนี้เนี่ยการเดินทางมันก็จะช่วยได้เยอะ
ใช่ครับ
ซึ่งช่วงที่ก่อนเกิดโควิด ท่านก็จะทราบนะประชาชนไปเที่ยวรถติดมากท่านนะจากสนามบินมาที่ในตัวเมืองภูเก็ตสามสิบกิโลใช้เวลามากนะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวพอเปิดแล้วจะหนักกว่านี้ครับก็เลยอยากให้
ครับ
คือช่วงช่วงโควิดเนี่ย นักท่องเที่ยวน้อยนะครับ
ครับ
ก็ยังพอไหวพอไหวก็ยังติดบ้างนะครับ
พอไหว อืม
แต่ถ้าวันที่ จังหวัดเปิดแล้วผมว่า จังหวัดภูเก็ตเส้นสี่ศูนย์สอง จะกลับมาติดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นทางเลือกของประชาชนทางเลือกในการเดินทางต้องมี
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ผม รู้สึกมันท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆก็คือเรื่องของการที่จะทำเฟสสอง
อืม
ให้เสร็จพร้อมเฟสหนึ่งเนี่ย อันนี้มันแทบจะเรียกว่าเป็น Mission Impossible เลยนะฮะแต่ว่าในเมื่อเขาขอมานะครับเราต้องทำให้ได้นะครับ
ตอนนี้ทางกระทรวงขับเคลื่อนอะไรยังไงฮะท่านเฟสสอง
เฟสสองเนี่ยมันตอนนี้ลูกอยู่ที่มือเรา
ครับ
นะครับก็คือกระทรวงขับเคลื่อนแล้วคือมอบโครงการให้เราทำ
อืม
ลูกอยู่ที่มือเราตอนนี้เราประสานงานจังหวัดภูเก็ตอยู่นะครับว่าขั้นตอนการขออนุญาต ขั้นตอนการทำ อี เอ ขั้นตอนขั้นตอนการออกแบบ ต้องเร็ว นะครับแล้วก็ไอ้วิธีการ ประสานงานแบบปกติไม่ได้ทุกอย่างต้องเป็น fast track หมดนะครับ
ที่ท่านบอกกรอบเวลาสองปีอะท่านนะ
สองปีครับ
หกเจ็ดต้องเสนอเข้าคอรอมอ
ใช่ครับ
อืม
เราต้องผ่านด้วย
ครับ
<laughs> ซึ่งถ้าเป็น normal pace ถ้าเป็นจังหวัดปกติเนี่ยใช้เวลาแปดปี
ครับ
แต่เราจะทำให้ได้ภายในสองปี ลองดูว่าทำได้หรือเปล่านะฮะ
มันจะเป็นภูเก็ตโมเดลท่านนะแล้วจริงๆภูเก็ตมันเป็นเมืองที่ก่อนโควิดเนี่ยนำรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย ปีละสี่แสนล้านท่านนะ
ใช่ครับ
รองจากกรุงเทพมหานคร นะครับ
ครับ
การทางพิเศษจะเป็นพระเอกจะมีบทบาทอย่างยิ่งนะ
เราเป็นพระรองครับให้จังหวัดภูเก็ตเป็นพระเอกครับเราเป็นพระรองเราเสริมอย่างเดียวครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าอะไรที่ทำให้ ประชาชนมีความสุขได้นะครับการทางพิเศษไม่ลังเลที่จะทำประมาณนั้นครับ
ครับท่านก็ ให้สัญญากับทางจังหวัดภูเก็ตแล้วสองปีแล้วนะครับ
ก็ต่างคนต่างสัญญาครับคือภูเก็ตเขาบอกให้เราเร่งเราบอกได้แต่ท่านต้องง่ายกับเรานะ การขออนุญาตต้องต้องเร็วนะคือห้ามใช้วิธีปกติ เช่นการประสานงานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัด
ครับ
ขอการขอตรวจระวังวัดที่ดิน
อืม
แบ่งแยกโฉนด ป่าไม้จังหวัด อี เอ จังหวัดต้องให้ความร่วมมือ รับเรื่องมาต้องเร็ว นะครับ
และส่วนที่ท่านพูดถึงมันจะเป็นหน้าที่ของทางจังหวัดภูเก็ตถูกไหม
ก็ต่างคนต่างช่วยกัน
ครับ
ครับใช่ครับก็จะเป็นการบูรณาการของสองสองหน่วยงานนะครับ
ครับ
และผมว่าถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันผมว่าเป้าหมายที่วางไว้
แล้ว
น่าจะไม่ไกลเกินเอื้อม
แล้วภาคเอกชนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเนี่ยหรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเขาเข้มแข็งมากท่านนะกรจังหวัด
นะครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็วันนั้นที่จังหวัดภูเก็ตเชิญมาเนี่ย เข้ามาครบเลยนะครับทุกองค์คาพยพของภูเก็ต
ครับ
แล้วก็เราก็มีสัญญาประชาคมนะครับว่า ไอ้ของเดิมไอ้ normal normal pace ที่ใช้เวลาแปดปีเนี่ย จะให้การทางทำให้ได้ภายในสองปีอย่างอย่างที่ภูเก็ตต้องการเนี่ย ภูเก็ตภูเก็ตเองก็ต้องร่วมมือด้วย <laughs> นะครับผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สุขนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย
อืม
นะครับแล้วว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันสำเร็จได้เนี่ยผมว่า มันเป็นที่ภาคภูมิใจของทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ ทีนี้ผมถามเป็นความรู้หน่อยเวลาการ สร้างเรียกว่าทางด่วนหรือทางพิเศษเนี่ย
ครับ
เอาที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะที่ท่านจะทำเนี่ย มันจะส่งเสริมนอกจาก การเดินทางที่สะดวกสบายขึ้นเนี่ย ในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ มันจะมีส่วนไหมครับท่าน
ผมว่าอย่างนี้ครับ ทุกครั้งที่เรามีการทำโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางพิเศษทางด่วน รถไฟฟ้า รถไฟ มันมันทำให้
จะนำความเจริญใช่ไหมท่านครับ
นำความเจริญให้กับให้กับท้องถิ่นนะครับแล้วอย่างที่เรียนท่านท่านเรียนนะครับว่า ภูเก็ตก็เป็นจังหวัดเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ
ถ้าภูเก็ต success ประเทศไทยก็ success นะครับ
ครับ ก็ที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ก็เนื่องจากว่าในกรุงเทพมหานคร ทางด่วนหรือทางพิเศษ
ครับ
ที่ ที่พาดผ่านไปเนี่ย ก็จะเกิดความเจริญเติบโตขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ที่อยู่อาศัยก็จะผุดขึ้นมากมาย
ใช่ครับ
สร้างความเจริญให้กับประเทศนะครับ
ใช่ครับ
ที่ดินก็จะมีมูลค่าขึ้น
ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่า asset ก็จะเพิ่มขึ้นนะท่านนะ
ใช่แน่นอนครับแน่นอนครับ
ครับภูเก็ตก็จะเป็นอีกอีกจุดหนึ่งนะท่านนะจะสร้างความเจริญให้กับภูมิภาคด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ ถึงถ้าเกิดที่ภูเก็ตเนี่ยทางจังหวัดเขาต้องเรียกร้องท่านไหมท่าน ให้เพิ่มเติมมันจะมีจังหวัดไหนที่เชียงใหม่หรือว่าขอนแก่นประมาณนี้ไหมท่าน
ผมอย่างนี้ครับ ตอนนี้ทาง ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยครับก็มีนโยบายว่าอยากจะ แบ่งขอบเขตงานให้ชัดเจน
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ได้มีการสั่งการกันมาแล้วนะครับว่า ถ้าเป็น เขตจังหวัดที่เป็นหัวเมืองนะครับ แล้วก็อยู่ภายในวงแหวน
ครับ
นะครับ อำนาจ หรือว่าขอบเขตการดำเนินโครงการเนี่ยก็ให้การทางเป็นผู้ดำเนินการถ้าเป็นทางพิเศษทางด่วนนะ ถ้าเป็นการเชื่อมทางด่วนระหว่างเมือง หรือเรียกว่ามอเตอร์เวย์เนี่ย ก็จะให้กรมทางเป็นผู้ดำเนินการ
ครับ
นะครับ การทางพิเศษเนี่ยได้มีการศึกษาทางด่วนไปแล้วนะครับในจังหวัดหัวเมือง ถ้าที่ผมเห็นก็มีสองจังหวัดก็คือเชียงใหม่กับขอนแก่น
ครับ
นะครับ แต่จากการศึกษาพบว่าปริมาณจราจรหรือตรงนี้มันยังไม่เยอะพอที่ทำให้การทางพิเศษลงทุนแล้วมันคุ้มค่าได้
ครับ
นะครับก็เลยยังออนโฮไว้ก่อน แต่มีโครงการพิเศษอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น ทางพิเศษแบบ สั้นๆแล้วก็เก็บค่าผ่านทางเช่นนะครับ ทางด่วนที่เชื่อมเกาะกับตัว แผ่นดินใหญ่ นะครับ อันนี้ก็คือสั้นๆประมาณสักสิบเจ็ดกิโลแล้วก็มีค่าผ่านทางไปนะครับ
ครับ
ก็โครงการที่ เราเพิ่งเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางทช
ครับ
ไปก็คือทาง ทางด่วนเชื่อมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับกับกับสมุยครับ
อ๋อครับ
ก็เดี๋ยวตรงนี้ดูนิดนึงครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพราะว่า ก็ได้รับการเรียกร้องจากประชาชนในบริเวณนั้นพอสมควรนะครับ
ครับ
คืออยากจะข้ามเกาะนะครับแต่เวลาจะใช้ใช้เรือเฟอร์รี่ก็มีปัญหาเรื่องมรสุม นะครับเดินทางลำบาก
ข้ามเกาะจากที่ที่สุราษฎร์ไปสมุยถูกไหมท่าน
นะครับ ครับของเดิมจะมีที่บริเวณดอนสักที่ที่สมุยกับ
อ่ะเขาเรียกดอนสักตรงที่เฟอร์รี่ขึ้นครับ
ดอนสักใช่มีเฟอร์รี่
ครับ
อ่าก็ตอนนี้เราศึกษานิดหนึ่งว่าถ้าการทางจะไปลงทุน มันคุ้มหรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่ในช่วงการศึกษาอยู่
ครับ
เพิ่งได้รับโครงการมาเมื่อเนี่ยเมื่อ week สอง week ที่ผ่านมานี่นะครับ ก็โครงการมหาศาลเยอะมากครับก็กำลังศึกษาอยู่จะซอตเอาอยู่ว่า
ครับ ครับ
จะดูกันยังไงนะครับแต่คิดว่า มันจะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนเพราะว่าการเดินทางไปสมุยเนี่ยของเดิมก็จะมีเรื่องของการเดินทางโดย การบินสนามบินบินบินไป
ครับ
นั่งเฟอร์รี่
ครับ
ถ้าเราสามารถทำให้ ประชาชนสามารถข้ามเกาะได้โดยใช้รถยนต์ผมว่า มันจะทำให้เศรษฐกิจของจังหวัด ข้างเคียงแล้วก็ที่สมุย
ครับ
เติบโตได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็ถือว่าจังหวัดสุราษฎร์ที่สมุยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวโครงการดังกล่าวเนี่ยผมคงจะต้องหาโอกาสมาสนทนากับท่านนะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดเหมือนที่โครงการที่
ยินดีครับ ยินดีครับ
ป่าตองกระทู้นะท่าน
ครับผม
ครับทีนี้ท่านผู้ว่าครับ กระทรวงคมนาคมประกอบไปด้วยหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท รวมถึงกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์ หลายหน่วยงานเหล่านี้เราจะมีการบูรณาการร่วมกันอย่างไร
ครับอย่างที่ได้ทราบครับว่าสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้มีการจัด ขอบเขตความรับผิดชอบอย่างชัดเจนมันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าเออใครมีจังหวะก็เสนอไปแต่ก็ไม่ได้ไม่มีการบูรณาการ
ครับ
นะครับ เมื่อ ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมเนี่ย ก็เรามีพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู โดยมีกระทรวงประชาภาพนะฮะ
อ๋อครับ
กระทรวงเป็นศูนย์กลางเลยก็มี กรมทางหลวงชนบท กรมทางหลวง การทางพิเศษ มาจัดระเบียบกันใหม่ว่า
อืม
งานของใครรับผิดชอบกันยังไงนะครับ
ครับ
ก็ผมว่าภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ มันจะไม่ไม่มั่วเพราะว่าผมเองก็ โดนถามมาตลอดนะครับบางทีเอ๊ะไอ้เส้นนี้ของการทางนะของกรมทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันประชาชนสับสน
ครับ
ผมว่ามันก็เป็นความรับผิดชอบของเจ้าที่รัฐ ที่ต้องกำจัดความสับสนตรงนี้นะครับ
ต้องมา
มันเป็น
บูรณาการร่วมกันนะท่านนะ
ต้องให้ชัดเจน ต้องให้ชัดเจนครับว่าใครทำอะไรกันยังไงนะครับ
ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับ
ตอนนี้ชัดเจนเป็นช่วงแรกตอนนี้ในในในระหว่างหน่วยงานด้วยกันชัดเจนแล้ว
อืม
แต่กับประชาชนยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็เป็นหน้าที่เราจะต้องโปรเจกต์มาให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับก็ต้องมา
นี่เป็นช่วงเริ่มต้นครับจะทำให้ชัดเจนมากขึ้นไปเรื่อย
ปรับบริบทแต่ละหน่วยงาน
ใช่ครับ
ให้สอดคล้องกันนะสอดประสานกันครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายในโอกาสที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยครบรอบห้าสิบปี ท่านผู้ว่าอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชน ที่ใช้บริการทางพิเศษอย่างไรบ้างครับ
เต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ใช้บริการ เราถือเป็นลูกค้านะครับประชาชนนะครับ ที่ให้การไว้วางใจนะครับการทางพิเศษประเทศไทยนะครับ เราเองก็สำนึกนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับในความกรุณานะครับ ที่ลูกค้าให้บริการมาตลอดนะครับ เราเองก็จะไม่หยุดยั้งนะครับในการที่จะพัฒนาการให้บริการเรานะครับให้มีประสิทธิภาพ นะครับแม่นยำ นะครับเป็นที่พึงพอใจของลูกค้านะครับ แล้วก็ มีอะไรนะครับที่การทางพิเศษสามารถทำให้กับลูกค้าได้นะครับ เรามีช่องทางในการติดต่อนะครับ ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นสายด่วน นะครับ Facebook นะครับ ไลน์ นะครับหรือแม้กระทั่งตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็ขออย่าลังเลครับ ให้ติดต่อมานะครับ อะไรที่การทางพิเศษสามารถทำให้นะครับเราจะทำนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับสองสัปดาห์นะครับที่เราสนทนากับผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขห้าสิบปีการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กับการเดินหน้าโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตองจังหวัดภูเก็ตวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่านะครับ
ขอบคุณครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายในเจ็ดวัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายในเจ็ดวัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่ พ่อเราใช้บริการบ่อย ขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์นวัตกรรมใหม่ๆโครงการของภาครัฐและเอกชนระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จพบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับสองสัปดาห์ที่เราสนทนากับผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุข ห้าสิบ ปีการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กับการเดินหน้าโครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตองจังหวัดภูเก็ต วันนี้รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตหมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพลรักธรรม สวัสดีครับ